สวัสดีตองทุกคน,น,นเนาะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองไปเล่าวัติการเนาะอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเนาะขอบพระสมเด็จเนาะตอนนี้เขาเลยสร้างซื้อทางออนไลน์เนาะเจอกระสุงมาที่หูอรุณเนาะเขาไปเอามาเนาะเดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งเนาะเป็นขอบพระสมเด็จเนาะสมเด็จเขาก็ได้มาแต่กัปบูซามาเนาะจากมูเนาะมูที่ว่ามีพเพ่อนที่อยู่ประเทศไทยเนาะชาวประเทศไทยเนาะ ยายมาอยู่ลาวแล้วก็มีพระเก้าพระแก่นเปสมเด็ดนะแต่บอกว่าวัดใด้นะสมเด็จแต่ว่าโบเมนวัดละครังแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะแกะแกะเบื้องเนาะเป็นเกาะผ้าเนาะสั่งทางออนไลน์เนาะค่ากันประมาณแส 5, นห้าพันกิปเนาะยังจะแกะเบื้องใส่มือเดียวแกะทุกคนลินพระเนาะทุกคนเนาะเริ่มเป็นมือใหม่เนาะฮัดลินเนาะ นเงินทาสมเด็ดขอบทาสมเด็ดเนาะเนื้นอสนน่วนเนาะออกมาเนาะอ๋ออันนี้เอ้อเราขอบทาเนาะคือเป็นเนื้องเงินเนาะเป็นเนื้องเงินมีอย่างอืง่นไหน น่านจะบูมีอย่างาะว่านี่จะเปลน,น่ยนเวลาทำตัดผ้าใส่ผ้าหลุมผ้าอย่างแบบมันสามารถต,ตัดตัวนี้ใส่อะไเนาะทองอ่ะอันทองผ้าเนาะจะบูมีอย่างาะในสองขอบอ่ะสองขอบอ่ะอ้าวเดี๋ยวสองขอบดีกว่าเนี่ยเงินเนาะสองสองขอบเองบูมว่า สี่เดซองอันนะสองคนะอ,อบบอล้วนะทุกคนนะบุบียงบุบียงทุกคนเนาะของพระเจ้าน่าจะเป็นตัวนี้เนาะส่วนตัวนี้ครอบนี้น่าจะเป็นของจานโดูเนาะโดูเสียนภาพของเขนะาเนาะหรือวจะสร้างให้เขาสงา่งอันเดียร์บอกอเขาแต่เจ้าตัวน,นี้เขาเอาตัวน,นี้เนาะเดี๋ยวเขาจะใส่ให้เบิงนะเร์ก นี่นะทุกคนอ่ะอันนี้คือพระสมเด็จของเฮานเนาะคือบุหงวาวัดใดเนาะแต่ว่าน่าจะผลิตมารา้วเจ็ดแปดสิบปีนะบ mm ุ hmm. ะหงาของเทลหรือว่าของปอมแต่ว่าพ่านี้เอามาตะไทยเนาะเป็นพ่อเท่ามู่เนาะก็พประยุกต์ม,มาตัต้งแตะดุกมดเลยซ mm hmm. ุมเด็จวัดอยังกับบุหนาะผ mm ู hmm. ้ใดมีข้อมูลก็บ,บอกแน่นอนว่าเป็นสมเด็จวัดยัง เนื้อผุ่เนาะอ่ะเดี๋ยวฮอนจะใส่น้องเบิ้งน้องว่าจะได้บ่เนื้อทุกคนเนาะเดี๋ยวฮอนจะแกะใส่เบิงองเนาะเป็นครอบคาสุดเด็ดอ่าต,ตัวนี้เป็นสีฮอนจะมีทรงสีเนาะอันนี้สีทองเนาะจะเปันนี้เป็นสีเงินเลยแจงเดี๋ยวอะไรแบบเนี้ย ยกล่มนะทุกคนนะน่าจะเอาอันนี้ใส่นะ นางคนเนาะนี่เขาก็ตัดแบบพอดีแล้วเนาะใส่สมเด็จเนาะโบกหัววัดใด้เนาะโบดิ้งหัวก็คอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะว่าสมเด็จวัดยังแต่บอกเลยว่าบบเมนวัดละครังเนาะเอ็น,น,คนะคนเนาะใส่ไปเดี๋ยวบางคนก็จะเอาเทียนเนาะแต่ว่าเฮานี่เอาอัน เป็นอย่างเนี่ยนุ่มๆน,นะฮองเนปะ็ดอาบนานะ้ำเนาะอันนี้เนาะนี่นะ <c oughs> นะทุกคนนะใส่เข้าไปเรียบร้อยเนาะเลยทางกันหน้านะงามยู่เลยเนาะสวยจริงๆครับนี่ครับทุกคนปลาชมเด็ดนะครับ ไม่ใช่วัดะระฆังนะครับไม่รู้วัดไหนครับใครรู้ช่วยบอกทีนะแต่อายุของพ้าเนี้ก็ลาวๆแปดสิบปีขึ้นนะครับทุกคนครับก็ใครรู้ว่าเป็นวัดอะไรก็บอกด้วยนะครับอันนี้คือขอบสีทองนะครับจะ,จะมีขอบหนึ่งนะขอบสีเงินเงินนะครับสั่งซื้อมาสองขอบเลยแต่ผ้ามีองค์เดียวนะครับเดี๋ยวจะบูซามาเพิ่มอีกองหนึ่งนะ สวยปะงานะทุกคนเนาะวันนี้กับกบุมีอยงหลายกัมารีวิวหรือว่ามาประกอบอข้อพรนะเนาะข้อกระพระสมเด็จเนาะให้เบิงนะ่งเนาะสนเนาะเนี่ยเนาะสมเด็จแนว้งเนาะบุ๋มหัววัดใด้เนานะใสนะ่ห่งกระบอกแนะ่เนาะแต่ว่าพระนี่เป็นพระเก่าเนาะลาวอายุนี่ห้าสิบหรอแม้แปดสิบปีขึ้นไปเนาะพระเก่าแล้วเนาะเป็นพอเท่ามูนะ่เนาะ พอเท่าของสุดมันเนาะที่ว่าอเมรแต่ไทยว่าสมัยสงครามโลกนะครับอ่ะคิปนี้ก็เป็นเวลาเนาะฝากก,ากดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ส่องไปเลยวิธีการไว้ให้เน่นะก็เป็นเชียนภาเออไม่เหี้ยนลิ้นภาพเนาะมือใหม่เนาะฝากในครั้งนีนอ่ะบ๊ายบาย เลอคนเนาะเราจะปลใส่กับใส่เงินเนาะมันค่าสองหมนบาทได้ใส่เงินคิมมบินทีนี้ทีไรเออเออเออคิม สวยเป็นแบบจะใส่โซ่เลยเนาะนี่นะทุกคนเนาะสะสมเด็จเนาะนี่นะทุกคนเนาะสมเด็จอยาจะใส่ทดลองมือเนาะนี่งามหมดทุกคนงามแล้วเท่แล้ว ไปก่อนเด้คลิปนี้มีวยังไงเนาะลองใส่ขอบผาว้ายเฮียไปก่อนไปกัน